บ้านมันไขเข้าง่ายเพราะมันวิ่งออกมาชาร์จเรายาก
แล้วโบสถ์แม่งก็ยิงเราไม่ได้ด้วย โอ้
<laughs>
เออเหลือจะเชื่อ
ก็ถึงจะบอกไอ้พี่มันทำบ้านอะไรของมันวะเฮ้ย
อ่ะ มันเปิดประตูมันเปิดประตูมันเปิดประตูมา
เฮ้ยออกมาแล้วแล้ว
ไอ้มันเอาพวกมาทำไรมันเอาพวกทำ
ขุดปะ
มันเห็นปะวะมันเห็นเราปะวะ
สังเกตมันไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันออกฝั่งซ้ายเหรอ
เฮ้ย
แตกหมดแตกหมดสองแตกสอง
โอเคโอเค
เอาประตูเปิดปะ
มา เปิด
ประตูเปิด
แม่เปิด
ไปเลยไปเลย
ประตูเปิดประตู
ประตู
ลืม
รีมูฟก่อนรี
รีมูฟล็อกไว้รีมูฟ
ลงเลยลงเลย
มูฟก่อน
พี่โลถอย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 
ถอยเลย
เห็นไหม
โค้งซ้ายหน่อยโค้งซ้ายหน่อยเ
สวย
ครบอยู่ครบอยู่มันเปิดได้ทางเดียวบ้านมันอะ
ดี๋ยวมันเปิดตู้มา โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม
อีกตัวนึง
อ้าวไม่ใช่
ปืนหมดปืนหมด
เฮ้ยรีมูฟรีมูฟรีมูฟ คำเตือนในคลิปวิดีโออาจมีคำหยาบคาย ต้องขออะไรแห่ต้องขอตะไบแห่ต้องขออภัยที่นี้ด้วยแห่ถูกแล้ว ขอบคุณครับวิดีโอคลิป may contain profanity I apologize here Thanks.
ฮะตรงเนี้ยเหรอ
แล้ววิ่งลง
ไกลอยู่วะ
ไม่ไกล
ไม่ไกล
ไม่เคยมาเลทเลย
เนี่ยวิ่งเนี่ยวิ่งลงไปก็ถึงแล้วเนี่ย
500 เมตร
เฮ้ยมันเปิดประตูบ้านค้างไว้วะ เห็นปะมันเปิดประตูบ้านชั้นสองค้างไว้
เอ
โอ้ไกลอยู่นะเนี่ย
็ดแม่งเปิดประตูบ้านชั้นสองค้างไว้
ใช่พี่มันพี่ต้องเข้าใจว่ามันวิ่งจากเขา
อุ้ยเชี่ยตก
โอเค
ลงไปมันไม่ค่อยเหนื่อย
อืมอืมเพราะเวลามันมาไถเรามันไถยากอยู่
ใช่มันเดินขึ้นเขายาก
เอาพี่ป๊อปไปสร้างใกล้ๆเหรอ
ใช่
เนี่ยต้องไอ้ป๊อปต้องสร้างใกล้อยู่แล้ว
เพราะมันเอากระเป๋าพกไปไหมอะ
ป๊อปสไตล์นั้นอยู่แล้ว
ใช่แนว
นี่เตียงใครวะเนี่ยสร้าง
เองพวกเราหรือเปล่า
มันต้องมีคนสร้างใกล้อยู่แล้วสักคนสองคน
เฮ้ยจะสร้างเตียงในดีนะ
แต่บ้านหิมะมันมองระเบิดง่ายอยู่
ไอ้นุไม่สร้างใกล้เลยก็ได้นุ
ได้ได้ได้ วิ่งพรวดเลย
เดี๋ยวพอ
กระเป๋าไปสักใบดิแบกปืนไปทิ้งไว้ตรงเตียง
ใช่ เอ้ยเอ้ยเป่ามันจะหายอีกไหมล่ะ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพี่ค่อยเอาไปเผื่อ
เอออย่าเลยพี่เดี๋ยวผมเอานี่ไป
อืม เพราะเวลาเดี๋ยวพี่เกิดพี่ตายพี่ค่อยเอาไปโยนเผื่อ
ได้ได้ได้
ใช่ลงวิดมุมหน่อย
โดดหน้าผา
ใช่
เดี๋ยวแล้วกูวิ่งมากลับเอามาของไข่นี่ยากลำบากจัง
มันชอบออกมานอนนอกบ้านไหมนี่พวกเนี้ย
ไม่รู้เลย หยิบก็หยิบมาเผื่อมาให้ผมแบกไปกระเป๋าหนึ่งไหมล่ะ
เดี๋ยวแล้วผมเอามาแล้ว แต่ว่าจะว่าจะมา drop ใกล้ๆ
ดูพุ่มข้างๆไว้ไอ้เหี้ยแต่แม่งอยู่ในพุ่มอีก
ไอ้เหี้ยมึงสร้างบ้านได้แบบ ไม่รู้ดิไอ้เหี้ยเลทง่ายไปเปล่า
วิ่งเล่นอยู่กับตัว
โอเคสำเร็จ
ผมสร้างพุ่มริมถนนละกัน
สำเร็จเสร็จสับ
วิ่งเล่นอยู่ตัวนึง มันวิ่งเล่นอยู่ตัวนึง
วิ่งเล่นเลยอ่ะ ผมสร้างริมถนนนะตรงพี่น็อตเนี่ย
อืมสร้างเลยสร้างเลย
หัวไข่แล้วแม่งก็ใส่เรื่อย
เสร็จแล้ว
เตียงสามหน้าสองก็ได้เออได้อยู่
ก็ใส่จนมันมืออะเอาผมบอก
เออ ได้คอนเทนต์อะเอาแต่ <laughs>
เมื่อกี้มันอยู่ตรงประตูก่อนเข้าชั้นสองตัวหนึ่งเสื้อส้ม
นะเทพซ่าบุญรอด
โอ้ย
พายบ้าคุณแม่นไปวิ่งไปขวาน่ะไปไขทางถนนอ่ะ
ไหนวะพี่
เมื่อกี้มันอยู่ตรงประตู
โอ้แล้วมันโคตรอื้อหือ
บ้านมันไขเข้าง่ายเพราะมันวิ่งออกมาชาร์จเรายาก
แล้วโบสถ์แม่งก็ยิงเราไม่ได้ด้วย โคตรเลยเออเหลือจะเชื่อ
ก็ถึงจะบอกไอ้พี่มันทำบ้านอะไรของมันวะเฮ้ย
อ่ะ มันเปิดประตูมันเปิดประตูมันเปิดประตูมา
เฮ้ยออกมาแล้ว
ไอ้มันเอาพวกมาทำไรมันเอาพวกทำ
ขุดปะ
มันเห็นปะวะมันเห็นเราปะวะ
สังเกตมันไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันออกฝั่งซ้ายเหรอ
เอ้ย
ๆแตกหมดแตกหมดสองแตกสอง
โอเคโอเค
เอาประตูเปิดปะ
มา เปิด
ประตูเปิดประตู
คุณแม่เปิด
ไปเลยไปเลยลืม
เปิด
รีมูฟล็อกเลย
รีมูฟก่อน
ลงเลยลงเลย
รีมูฟล็อก
รีมูฟก่อน
ไปไป
เอากระเป๋า
เดี๋ยวผมวิ่งเข้า
ไปไปเดี๋ยวโคบให้
ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน
ให้เดี๋ยวผมวิ่งเข้าให้
เดี๋ยวโคบให้เดี๋ยวโคบให้เฮ้ยใครมีขวานตัดต้นไม้ได้ปะโอมพี่เองพี่มีพี่ตัดเองเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบิดขวดระเบิดขวดวางไว้อยู่เห็นปะ
รีมูฟก่อน
ยิง
ทิ้งได้นะ
กูตัดเองครบด้วยครบด้วยตัดต้นไม้ก่อน
พี่โรถอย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 
ถอยเลย
เห็นไหม
เฮ้ยฝากโคบซ้ายหน่อยฝากโคบซ้ายหน่อยเ
สวย
ครบอยู่ครบอยู่มันเปิดได้ทางเดียวบ้านมันอะ
ดี๋ยวมันเปิดตัวมา โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม มากูตัดทิ้งไอ้สัส
เอาละกู
แล้ว
ตูอยู่ไหน
รีมูฟเอาหมดแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว
นู่นนะมัน
เฮ้ยไอ้น็อตไป
ตาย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 
ไป
โอเค
ไปตีกันด้วย
อีกตัวนึง
อ้าวไม่ใช่
ปืนหมดปืนหมด
เฮ้ยรีมูฟรีมูฟรีมูฟ พี่รถรีมูฟระวังระวังระเบิดระวังระเบิด
ตาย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 
สวยสวย
พี่รถระวังระเบิดถอยออกมาถอยออกมา
น็อตเอาบาเลตไป กูจะเข้าละ
ไอ้
รีมูฟแล้ว
เอาไปเลย
ฟ้า
ถอยออกมา
เด้บัดฟ้า ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเครื่องบิน
อันนี้กูได้บัตรฟ้าไอ้คุย
ไปกระเป๋าไว้ก่อนนะเดี๋ยวกระเป๋าหัก
มีปืนนะมีปืน
โอ้บัตรทองด้วยนะเนี่ยกระเป๋านี้
นะปืนผมหมด
พี่รถมาไขบทเลยไขประตูบทเลย
เดี๋ยวตั้งไว้ด้านนอกนะ
ปืนผมหมด
ตู้บดครับตู้บดต้องหย่อนระเบิดเปล่า
เดี๋ยวนี่คือเข้าไขประตูโบสถ์เหรอ
ใช่
มาไข
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ประตูนี้ก่อน
มันพลาดแรง
หาเดี๋ยวกู หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมยิงอ่ะ
มันพลาดอะไรมันเปิดประตูให้เราเอง
อ่าบัตรฟ้า
อุ้ยได้เกาะใส่วะ
มันยิงได้อะ
กูได้บัตรฟ้า
เหลี่ยม ใช่พี่ก็ไอ้ตี้นั่นมันบอกมันยิงผ่านประตูโบสถ์
หรือให้พังไหมพังประตูนี้ผมมี Barrett อยู่
อืมพังเลย
เห็นวะมันยิงผ่านรูไหนวะ
ล็อกแล้วล็อกได้แล้ว
ตรงไหนตรงไหนที่ให้ยิง โอ้ได้เหรอป๊อป
ไม่ยิงทะลุเฉยเผื่อมันอยู่
ตรงไหนอะป๊อปที่ไอ้โรถที่ให้ยิงเอาโรถไข่อยู่นี่
ไอ้เคียรูเนี้ยแหละ
ใครไปแล้วใครไปแล้ว
ลงต่ำอีกดิ
อ๋อรูนั้นเหรอ
ใช่ป่าวะไม่รู้วะ
ไม่เห็นประตูเลยวะ
โอ้บัตรฟ้าสองใบว้า
นี่บัวพี่ประตูมันอยู่นี้บัว
อ๋อนี่นี่นี่
ที่มันคือประตูวะ
ได้บัตรฟ้า
เออ
เฮ้ยเชอไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยตาย
ตาย ไอ้เหี้ยมันมีประตูเล็กตรงนี้เลย
ไม่มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิดมาบ้าน
ใช่ไหมใช่ไหม
มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิด
ที่นั่นน่ะ
มันเหมือนเพิ่งดิดตัวเข้ามา
แม็กฟูดเพิ่งมาเปล่า
มีฮันโซปะ
ยิงเจนจิไปแล้วอะ
ปากดีเอ้ยเคนจิเนี่ย
ผม เล็งประตูผมเล็งประตูได้แล้วคุณแม่
โหตัวละ
เฮ้ยใครเปิดประตูเข้าไปอะ
เรา
ปืนผมหมดนะ
เราเข้าโบสถ์แล้วเหรอ
เฮ้ยเอ้ย
พังเตียงพังเตียงพังเตียง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปดิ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 มันนั่งอยู่
พังเตียงพังเตียงพังเตียง
ตายตัวหนึ่ง
เอ้า
สวย
ตายสอง
ไอ้เหี้ย
ยังวะ
อุ้ย
อุ้ยโดนระเบิดว่ะเฮีย
ระเบิด
ของขายตรงนี้
พี่น็อต
รีบรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด
ได้บัตรฟ้าได้บัตรฟ้า
ฟ้าเก็บไว้ก่อนเอาไปเก็บไว้ที่รถก่อน
เข้ามาพังเตียงมาหน่อยในโบสถ์อะ
สองใบได้สองใบ
อืม
โอเคโอเค
โดนระเบิด
ได้เดี๋ยวผมเอาบัตรฟ้าไปเก็บรถก่อน ได้บัตรฟ้ามาสองใบ
พังเตียงก่อนเราขึ้นไป
ไปเก็บ
ระวังเหยียบระ
พังเตียงก่อนพังเตียงก่อนขึ้นไปพังเตียงก่อน มันเกิดแล้วน่ะ
ไอ้เฮียง่ายดายเลยนะ
พี่เดียวระเบิดพื้น
โบสถ์นะ
พังเตียงหลังไหม หรือมันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน ไอ้เหี้ยมันติดระเบิดก้อน
อ๋อกระเพกแล้วกระเพกแล้ว
มันเอาระเบิดไว้เต็มบ้านเลย NPC
ยิงทิ้งได้ปะวะ ไอ้ ตายดิระเบิดหายอะกูยิงหาย
เฮ้ยมีอีกลูกนึงมีอีกลูกนึงเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
กูกระเพกอีก
ตายตรงไหนวะเมื่อกี้ เฮียชุดขาดหมดเลยชุด
อ่ากูได้บัตรฟ้ามาแล้ว
มีระเบิดก็มีระเบิด
มีระเบิดลูกนึงตรงบันได เกิดข้างบนตัวหนึ่ง โอ้โหแล้วกูยิงแล้วกูก็ตายอย่างงี้ ยิงไปปลายได้ไหมไปปลาย
เนี่ยแรงมีปืนหรือเปล่านะ
อะไรอะพี่นัท
พี่นัทขอเอ้ยไม่ใช่
ตกหน้าผา
พี่รถขอ Barrett ได้ไหมเอ้ยขอ AK
โถ่เอ้ย
ลองนี้ดิงลอง
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยผมจะขึ้นยังไงวะ
เอาไป นี่แม็กเติม
<laughs> ทั้งขึ้นทั้งลงไอ้เหี้ยกูตกหน้าผา
ไอ้เหี้ย จะขึ้นยังไงวะ
ไอ้โด
ชุดผมไปไหนวะเก็บไม่ได้วะ
ไม่ทันรู้เปล่า
โดนไหมนะ
เดี๋ยวหาเกาะผมกัน
ไม่ทะลุว่ะ ไม่
ไอ้เหี้ยมันไม่โดนวะ
เออ
ไปวะเนี่ยเอาแม็กหมด
สวยละ ยอมตาย
มีครีมไหมไอ้เหี้ยกูตัดแม่ง
เออเออลงไปเอาครีมเนี่ย
หาครีมไม่หน่อย โอ้แล้วกูวิ่งผ่านตรงนี้ไปได้ไงวะไม่โดนสักลูกเลยไอ้เหี้ย
ฮะเอ้า
เนี่ยพี่ดูดิ
โอ้ยมีอยู่นั่นนะ
ผมวิ่งผ่านมาได้ไงวะมันชักแม็กอยู่ข้างบน
เฮ้ย
ผมเปล่าชักแม็กเมื่อกี้
ไม่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ตรงกล่องนี้มีระเบิดปะเนี่ย
ไม่แล้วทำไมระเบิด มีทางขึ้นสองฝั่งมีระเบิด
มีระเบิด กูวิ่งผ่านมาได้ไงไม่รู้ไอ้มันเดินได้ไม่เดินอย่างเงี้ย เดินได้เดินได้เดินได้มีปืนว่ามี
อ๋อ
ขอปืนกระบอกหน่อย
ไม่ถ้ามีลูกเนตอะโยนลูกเนตทำลายได้ปะ
เออเออเอาเน็ตทำร้ายดิ
เออ
คุณน้าไม่ได้แปะเขาเหรอ
มาพี่ตกหน้าผาเดินกระเพกอยู่
ผมไม่มีกระบอกใส่ผมอ๋อเฮ้ยนี่ก็ไม่มี
พี่รถเอาอะไรแม็ก
เลย
เหรอกับ
ปืนเอาปืน
โดนระเบิด
ผมอะ
เพราะมันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอ่ะบนเตียงข้างบน
โอ้โหแม่งมีล็อกบาร์เลยอ่ะ
ต้องไปทิ้งก่อนคุณแม่ต้องเอาล็อกน้ำไปทิ้งก่อน
เจอระเบิดไหม
ไม่เป็นไรก็ใส่ก็ยัดใส่ยัดล็อกกล่องไปไงพี่มันก็เอาออกไม่ได้แล้ว
ว่ามาไขสองกล่องนี้ได้ไหมผมอยากดูมีระเบิดไหมเอ้ย RPG อีกได้ปะ
เอาพี่น็อตไม่ขึ้นไปทำข้างบนต่ออ่ะ
ไอ้ของไข่
ไม่มันมีระเบิดมันมีระเบิดขวางทางอยู่
ของไข่ นี่ RPG
โอเค
มึงคิดอีกฝั่งหนึ่งก็ไปรอดอ้อมเนี่ยเหรอ
มีลูก มีลูก RPG คุณน็อตมีลูก RPG ที่ เสา แล้วของไข่ผมไปไหนอะ
อยู่ตรงหน้าประตูทางออกข้างนอกดิผมทิ้งไว้อยู่ที่พื้นอะ ทิ้งอย่างนี้ได้ไหม
ทางออก
เริ่มปฏิบัติการทำลายล้าง อ่ะแล้วพี่ขึ้นไปยังไง
นี่เข้าบ้านไม่ถึง5 นาที
เอ้าไอ้เหี้ยไม่พังวะ
แม่งโอ้โหเปิดประตูให้เงี้ย
ตาย
เออ
หวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ้เธอ
มันไม่ได้ตั้งตัวเลย
หวานหวาน
โอ้เธอโอ้เธอระวังอีก ลงไปยิงหันลงไปยิงหันลงไปยิงให้ป๊อปเลยไม่งั้นป๊อปแตก
โอ้โหเธอขมปี
เอาเตียงไม่มี
ไม่มีแล้วมันไปไหนแล้ววะ
อ้าว แล้วมันอยู่ไหนวะ
โอเคเคลียร์ระเบิดแล้ว
หมดเนาะ
เคลียร์
แล้วมันออกไปไหนอะ
โอ้ย ระเบิดขวดเกือบพี่น็อตเรามายิงให้ผมดิ
<laughs>
ยิงยังไงอะ
คุณนัทพิมพ์หน่อยดิเบ้าบิ้วหน่อย
ยังไงดี
5 ทีบ้านแตกเหรอครับเนี่ย
ไม่เปิดประตูให้เมื่อกี้
อย่าขึ้นมา
สองบานเลยอะ
พี่โรดระเบิด หยิบดึงกระเป๋าออกไปได้ปะ
มึงยิงคุณนัทดิไอ้เหี้ยสงสารว่ามึงยิงคุณนัททิ้งดิ
เอาไหน
เป๋าไอ้ เป๋าที่เหลือกองกองอยู่นะดึงออกไปเพื่อเราต้องใส่ของ
เฮ้ยผมขายรถนะ
ใส่ไปเลยทิ้งก่อนนี่ของกระโปรง
อย่าวิ่งขึ้นมาแล้วกันพี่ฝั่งนั้นมันทำลายไม่ได้ปะ
เอ้า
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 สลีสลีสลี
ระลี
เกาหลี
ใจเย็นใจเย็น
กูกูกำลังขายเลย
ไอ้เหี้ยเราบ้านแม่งเล็งผ่านรูเห็นประตูใหญ่ตรงที่ไข่ไอ้เหี้ยร้อง
ให้คุณน็อตอ่ะ
โอ้ล็อกทองผ่าน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ปืนที่พื้นใส่กล่องก็ได้นะเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาหยิบปืนนะตัว
น่าจะไม่มาแล้วมั้งขอ
ไอ้ก็แม่มาขายกล่องซ้ายนี่ก่อนนี่คืออะไร62 โล
ผมไข่ไปแล้วนี่ อ๋อ
ไม่ใช่นี่ เผื่อมีระเบิด
คุณน็อต คุณน็อตเอาไอ้นี่ใส่ดิ มันมีล็อกกล่องคุณน็อตเอากล่องล็อกไปใส่กล่อง
แล้วมันมาจากไหนกันนะมันใส่ชุดส้มกันสองสามตัววะ
อะไรวะจะขายของก่อนเซลล์
เซลเซลเซล เดี๋ยวของหมดแล้ว
ไม่ตามขึ้นมาทางนี้ตามขึ้นมา ตรงนี้มีเตียงด้วยวะ มามุมนี้ขึ้นตรงนี้ได้เคลียร์ให้แล้วตรงนี้
มุมไหนขวา
ขวาขวา เอาแล้วกล่องตรงนี้มันหายไปไหนแล้ววะ ไอ้ป๊อปยกลงไปแล้วเหรอ
ไม่
อ้าวแล้วกล่องมันหายไปไหนวะ
อุ้ยพี่น็อตทำไมเครื่องบินมันยกล้ออย่างนั้นวะพี่
ขึ้นไปได้ใช่ไหม
ตัวเอง ขึ้นได้ข้างบนมันเคลียร์หมดแล้ว เพราะมันไม่มีของเคลียร์อะไรในของมันมีแค่เนี้ย
พี่น็อตเห็นเครื่องบินมันไหมยกล้ออยู่นะ
เห็นอยู่เห็น
ไหนกล้อง
ไม่มี
ไม่มีแล้วอ่ะหายไปแล้วกล่อง
นี่ผมเคลียร์ได้ป๊อปถอย
เคลียร์ไปทำไมอ่ะมันไม่มีอะไรแล้ว
OMG ไม่ต้องช่วยอะไรเลยมันเปิดประตูบ้านให้เราเข้าบ้านเลย
ช่วยเฝ้าช่วยเฝ้าบ้านช่วยเฝ้าบ้าน
3 นาที
โห วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยโอเค
บังเอิญมันเปิดประตูบ้านพอดี
เตียงมัน
โดนจริง
ไปเลดกินเลยก่อนก็ได้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ในรถไม่เห็นมีของ
ไม่ซ่อมรถดิเราจะเอากลับด้วย
เจอกันดีซีเลย ตูโหลดยัง
ไป เดี๋ยวแม่มาไขประตูขั้นๆตรงฝั่งนี้ดีเผื่อมันมีของแอบอยู่ตามขั้น
เดี๋ยวมา
ออกมาตรงนี้
มันไม่ขึ้นไข่ไว้คุณ
ถือของไขมาหรือเปล่า
เออเฮียไม่ได้ติด
จามหัว จามหัวทิ้งได้วะ
<laughs> เอาไว้ในรถ เฮียเหลือกี่ชาร์จด้วยเนี่ย ไหวปะวะ บ้านไม่มีของขายเลยบ้านมันอะ
เนี่ยมันมีเอาระเบิดอยู่เนี่ยลูกหนึ่งมันต้องขุดขึ้นมาใส่ตัดไปเสร็จแล้ว
ไอฮันโซไปไหนวะอยากเจอแม่งหายไปไหนปากดีมาก
ได้ละ มีที่ซ่อมเครื่องบิน
อ๋อมีไหม ไม่มีใครมาเลทอะไรมั้ง
เดี๋ยว
อืม
หมั่นไส้ คือกูต้องทักหน่อยแล้วซีซั่นนี้ไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยปากมึงนี่เหลือเกินไอ้เหี้ย